สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ คอยปรับพอร์ตการลงทุนให้สมดุล จากการแกว่งตัวในกรอบระยะสั้นๆ นักลงทุนที่ถือ Long Position ไว้นะคะ เก็งกำไรระยะสั้นเข้าออกไว และนักลงทุนที่ถือ Short Position ไว้นะคะ หาจังหวะทยอยลดสถานะบริเวณแนวรับ เพื่อลดความเสี่ยง สำหรับวันนี้แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวผันผวน โดยที่เช้าวันนี้ดีดกลับขึ้นมาทดสอบระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เมื่อวานนี้ทรงตัวบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ ขณะที่เช้านี้เงินบาทแข็งค่า เล็กน้อยลงมาบริเวณ สามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ จากเดิมที่ระดับ สามสิบห้าจุดแปดห้า บาทต่อดอลลาร์ จึงคาดว่าราคาทองคำไทยน่าจะอยู่ในสภาวะทรงตัว ขณะที่ทองคำต่างประเทศจะได้รับผลบวกจากการที่ราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น อย่างไรก็ดีข้อมูลเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ของสหรัฐได้แก่ ชิคาโก พี เอ็ม ไอ ที่ออกมาทรงตัวใกล้ระดับเดิม ห้าสิบสี่จุดสี่ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้ได้แก่ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ที่คาดว่าจะออกมาทรงตัวใกล้เคียงกับระดับเดิมเช่นกัน และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมากับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ